สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรอีสานออนซอน พบกับผมบ่าวตาเมืองสกลเช่นเคยนะครับเนาะ วันนี้บ่าวตาสิพามาเบิ่ง ผลงานนะครับ ผลงานที่บ่าวตาใช้ น้ำส้มสายชูเนาะน้ำส้มสายชู ผสมกับน้ำ20 ลิตรนะครับเนาะ ในปริมาณ ครึ่งขวด ครึ่งขวดน้ำส้มสายชูนะครับเนาะ ถ้าผู้ใดยังบ่เคยเข้า บ่เคยเบิ่งเนาะ บ่เคยเบิ่งคลิปนี้ก็สามารถเข้าไป กด หรือติดตามเบิ่งได้ในช่องเกษตรอีสานออนซอนนะครับ กะ นี่ครับ ผมจะให้สังเกต ตรงจุดนี้เนาะ อะไรผมจะเอาเข้าไปเบิ่งไกลๆเนาะ นี่ครับ เห็นบ่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ ตรงนี้นะครับเนาะ ผมจะซูมไปใกล้ๆดีกว่า โอ้กล้องบ่อยากชัดปานใดท่าน แสงบ่พอบ่นี่ นะครับ อันนี้มันจะเป็น รังมดนะครับเนาะรังมดแดง มดส้มนะครับ มดแดงมดส้ม ถ้าก่อนมันจะทำรังตรงนี้พอรังมดแดง มดส้มนะครับ มดแดงมดส้ม ถ้าก่อนมันจะทำรังตรงนี้พอบาวต้าทำการฉีด น้ำส้มสายชูไปแล้วก็ห้างเลยครับบ่มีมดจักตัวแล้วครับเห็นบ่ครับ ตรงบริเวณนะครับ ที่เป็นจุด มีรอยใบไหม้นิดนึงเพราะว่าปฏิกิริยาของน้ำส้มนะครับแต่ว่าก็บ่มีผลหยังครับ บ่มีผลต่อ การเจริญเติบโตของ ยอดฝรั่งเนาะ ก็คือว่าใส่ได้ผลดีครับคือห้างไปเลยครับห้างมดแดงนะครับคือ มดแดงก็คือยอมทิ้งรังแล้วก็ หนีไปเลยครับมันบ่ได้ฆ่านะครับ คือมันจะไล่นะครับ ครับท่านผู้ชม ถ้าผู้ใดท่านได้เบิ่งคลิปนี้ก็ สามารถเข้าไปติดตามชมได้ที่ช่องเกษตรอีสานออนซอนนะครับ ในชื่อคลิปที่ว่าไล่มดและแมลงได้ผลดีนะครับเนาะ ให้เบิ่งครับวิธีการ สังเกตนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้เบิ่งอีก นะครับนั่นแหละครับตรงที่รังมดมันนี้มันแตกรังแล้วก็คือว่ามันบ่มาอยู่แล้วครับ ปกตินี่ บาวต้าแรกๆกับบาวต้าก็ ม้างหังมันอยู่ได้ม้าง คือเอาไม้ตีออกแยกใบฝรั่งออกมันก็ก่อแล้วคือเก่าครับแต่ถ้าฉีด น้ำส้มสายชูผสมกับน้ำ20 ลิตรเข้าไปเลยมันคือสิทิ้งรังไปเลยนะครับก็ได้ผลดีอยู่นะครับ นี่ครับคือผมอยากมาเล่าสู่กันฟังเนาะ เป็นสาระดีๆนะครับเนาะในการทำ ฝรั่งเนาะ กิมจูในพื้นที่แห้งแล้ง ภาคอีสานนะครับเนาะ พื้นที่ภาคอีสานของเราจังหวัดสกลนครของเราครับ ก็อย่าลืม กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับและท่านก็สิบ่พลาดคลิปเด็ดๆด่วนจากทางช่อง เกษตรอีสานอนุสรณ์ครับพบกับผมบ่าวตาเมืองสกลได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับครับสวัสดีครับ